สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย ด้านในแบบในสุดเลยลึกๆเนี่ย มีดินแดนลึกลับอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งก็คือที่เราอยู่นะตอนนี้นี่เองนะ มันคือ Alpaca Hill นะฮะ ซึ่ง hill แปลว่าอะไร
คิว ป่าป่า
เออ ป่าอัลปาก้า เป็นดินแดนอัลปาก้านั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะฮะ การที่จะเข้ามาเนี่ยทุกคนต้องซื้อตั๋วเข้ามาก่อน ซึ่งมีหลายราคามากนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ สองร้อยเก้าสิบ ยัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ อืม เป็นราคาสูงสุดนะครับ กิจกรรมภายในก็มีหลายอย่างเลย ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าบอกไม่ถูกนะฮะ มันเยอะมากจริงๆที่เขาอธิบายมาเมื่อกี้นี้นะ ซึ่งหลักๆแล้วที่เราจะมาที่นี่ก็เพื่อมาหาเจ้าน้องอัลปาก้ากันนะฮะ <laughs> เป็นเมนหลักที่เราจะมาเลยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราซื้อบัตรเข้าชมในราคา
สามร้อยเก้าสิบ
เออ สามร้อยเก้าสิบบาท คือแพงขึ้นมา
ร้อยหนึ่ง
นิดนึง เออ แพงขึ้นมาจากราคาเริ่มต้นนิดนึง ซึ่งผมว่ามันก็ไม่แพงเนาะ สามร้อยเก้าสิบ
อืม
แต่ว่ามันได้แบบกิจกรรมเยอะมาก
กิจกรรมเยอะขึ้น
กิจกรรมจะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่า ไปก็ใครที่จะเข้าไปนะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปประตูทางเข้า คือเมื่อกี้เราซื้อบัตรใช่ป่ะ แล้วเดินเข้ามาเรื่อยๆ เราต้องมาข้ามผ่านจุดฆ่าเชื้อนี้ก่อน เหยียบ แล้วก็มาใส่ถุงเท้ากัน ใช่ไหมฮะ ถุงเท้าเนาะ คือสองอันนี้ ก็คือเหยียบน้ำนี้เสร็จแล้วก็ใส่ไปเลย โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะฮะ นี่เท่านี้เราก็พร้อมที่จะเข้าไปชมข้างในได้แล้วนะฮะ มันจะไม่จิกเราเนาะ
ไม่ค่ะ
อุ้ยทำไมน้องเก่งอ่ะ อ้วนจ้ำม่ำมากเลย มองกล้องหน่อยเร็ว หนูเอ้ย
<laughs> อายเหรอ
มันแก้ว
อุ้ย
อุ้ย หันมาเลย มันแก้วครับ ถ้าตอบเป็นนกแก้ว อ้าว หมุนแต่ตัวคอไม่หมุนมาด้วย
มามาแล้วน่ารัก
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เรารอคอยแล้วคือมาหาน้องอัลปาก้า ใช่ไหมฮะ นี่อัลปาก้าเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ในบริเวณของน้องอัลปาก้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็อาหารเหรอครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารน้องกัน นี่อาหารน้อง เหมือนอาหารกระต่ายเลยอ่ะ อุ้ย
จะมาจะมา
มีชื่อด้วย น้องมีชื่อด้วยฮะ <laughs> ดูน้องอัลปาก้ากัน อะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะน้องเขามีแค่ฟันล่างนะคะ
อืม
ให้ยังไงครับคุณให้ยื่น
ยื่นไป
อันนี้คือเหมือนเพิ่งตัดขนเลยเพิ่งตัดขนเหรอครับ
ค่ะ ถ้าเราไม่ตัดขนให้เขาเวลาเจอแดดมากๆ แดดแรงเกินไปเขาอาจจะไม่สบายได้
อ๋อ ก็เหมือนกับคนแล้วเนาะ ร้อนไปก็ไม่ดีเนาะ เรามีอาหารให้แพง
มากินมาก
เอาไหม
ลูกค้าจับไปข้างใน
กุจุกกุกยัดจับมือ
น้องมีฟันล่างอย่างเดียวค่ะฟันบนไม่มี
อ๋อ เขาบอกอัลปาก้าเป็นสัตว์ขี้อายจริงหรือเปล่าเนี่ย ดูท่าจะไม่จริงแล้วแหละ ตอนนี้เราก็ให้อาหารน้องเขาเสร็จแล้วนะฮะ ซึ่งเขากินเสร็จปุ๊บเขาก็เมินเราเรียบร้อยเลยนะ กินเสร็จปุ๊บ ก้มลงไปกินหญ้าต่อเลยนะ คือกินตลอดทั้งวันจริงๆ ซึ่งอัลปาก้าก็หน้าตาคล้ายๆม้าเลยเนาะ แต่คอยาวๆ
ไม่เหมือน
มีขนเหมือนแกะ อันนี้คือปกติเขาก็กินหญ้าอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะไปตัดหญ้ามาให้เขาไปเกี่ยวหญ้ามาให้เขา
อ๋อ
อ๋อ
ตัวตัวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงกับเขาไม่ค่อยสบายผ่าจมูกไม่ค่อยดี
อืม อันนี้ อันนี้คือตะมิด
ค่ะ อันนี้ลูกค้ากอดข้างๆเขาได้นะคะ นี่นะคะ
อืม
แต่ตัวนี้จะเชื่องกว่าตัวอื่น
อุ้ยน้อง
ตาหวานเชียว อันนี้คืออะไรอะหนู
อันนี้แพ้มือเปล่าค่ะ เขาจะมากินอาหารที่มือลูกค้า
อืมน่ารักอ่ะ
โอเค นี่คือการสัมผัสน้องอัลปาก้าครั้งแรกนะฮะ คือสามารถถ้าสมมติจะจับนี่คือ แตะไปที่คอได้เลยนะฮะ อุ้ยขนนิ่มมาก อันนี้คือป้อนเขาได้ไหม หมูกินเรียบร้อยกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยอะ
ใช่
อันนี้คือแพะภูเขา
ใช่
อันนี้ชื่ออะไรนะฮะตัวนี้
ลูกค้า อันนี้ชื่ออาลูค่ะ
อาลู วิกระดิกหางใหญ่เลยอยากกินถูกไหม หมดแล้วหนู สงสารจังเลยอ่ะ
ลูกค้าอุ้มไหมคะเจ้าตัวเล็ก
อุ้มได้เหรอฮะ
อุ้มได้ค่ะ
อุ้มแพะครั้งแรกอีกแล้ว อันนี้คือลูกเขาเหรอฮะ
ใช่ค่ะ จะเป็นฝาแฝดกับตัวด้านในที่ลูกค้าเขาอุ้มไปเมื่อกี้นี้ค่ะ
โอ้ น้อง
จะเป็นตัวผู้ตัวตัวเมียตัว
น้อง ตอนนี้เรามาอยู่ในรั้วกวางดาวแล้วนะฮะ ผมก็จะมา ดูวิธีให้อาหารกวางดาวกัน น้องเริ่มมาแล้วอะ
เราอยากกินเข้ามาข้างในเลย
อ๋อคือเขาให้เขาเข้ามาข้างในเลยใช่ไหมฮะ มันจะกินแรงไหมฮะ ว้าใจเย็นหนู ยังไม่ทันตั้งตัวเลย
อุ้ยของน้องเป็นอะไรอ่ะ
เขาไปมุดดินมา ที่ขนแข็งอะ อันนี้ตัวอะไรอะฮะ
อันนี้จะเป็นลิงมามูเซ
ลิงมาโมเสสเหรอ
ค่ะ
อุ้ยหน้าเหมือนคนเลยอะ อุ้ยทำไมหน้าตลกจังเลยอะ
อันนี้น้องเขาชื่อเหมยลี่นะคะ
เหมยลี่ น้องเหมยลี่ ขนหูเยอะจังเลยหนูอ้าวอ้าวอ้าวเขากัดไหมฮะ
ก็มีอยู่บ้างค่ะ ถ้าเราให้น้องเขาเกาะเฉยๆ เราอยู่เฉยๆ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราไปจับตรงเอวเขาแบบ
แรงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อุ้มขึ้นมาก็อุ้มไม่ได้นะคะ ให้น้องเขาแบบปล่อยแบบธรรมชาติ
ให้เขาอยู่
นี้น้องเขาจะ
จับเชือกไว้นะฮะ อุ้ย
ลองลูบดูได้นะ
มาแตะลิงกัน หน้าเหมือนคนจริงๆนะ ตลกอะหน้าตลกจังเลย ทำไมดูเวลาเหรอกี่โมงแล้วอะ
เหมยลี่
หน้าเหมือนกันปะ หน้าเหมือนคนนะ
เหมยลี่ หันตูดอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวสักพักมึงจะรู้สึกอุ่นๆที่ไหล่
อืม ใช่ อุ้ยตัวใหญ่จริงอ่ะ
นี่หนูหรือหมู
เมื่อกี้เดินไปเมื่อกี้ตัวอะไรนะมาล่าใช่ไหมฮะ
หนูค่ะ
เมื่อกี้มาล่า
มาราค่ะ
มา
มาลามาลาที่บอกว่าคล้ายๆคาบิบาร่าแต่ว่าพอมาเจอคาบิบาร่าปุ๊บ ใหญ่ใหญ่มากคือใหญ่ใหญ่มาก
อันนี้ไม่น่ากลัวนะคะ ลูกเขาโตแล้วลูกค้าสัมผัสได้นะคะ
โอ้ย โอ้ย
เกาข้างหน้าท้องเขานะคะ แล้วก็ตรงคอนะคะ ขนเขาก็จะตั้งขึ้นมาทันทีค่ะ
อันนี้คือหนูเหรอฮะ
ค่ะ
หนูยักษ์
ค่ะ
หนูยักษ์คาบิบาร่า เราจะมาจับเจ้ากันเจ้าจะไปไหน
ดูลูกค้าจับได้เลย
อุ้ย นอนเลย
นอนแล้วไม่ให้จับเหรอ
อุ้ย
อันนั้นเขากินค่ะ
อุ้ยไปแล้ว
โอ้ยอุ้ย
กินกับการที่ลูกค้าเกาให้เขาค่ะ เขาก็จะหลับ
โอ้ วิน
พอหยุดเกาปุ๊บเขาก็จะตื่นขึ้นมาทันทีอะ
แต่ขนแข็งมากเลยนะเหมือนจับเม่นเมื่อกี้
เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พลิกด้าน
โอ้ยกลิ้งไปกลิ้งมา
อ่ะเกาต่อสิ
อ๋อคือเมื่อกี้พอแล้วใช่ไหมมากับฝั่งนี้แทนบ้างอย่างเงี้ยเหรออ้าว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 เล่นกันหนูยักษ์พอแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู กรงต่อไปกันเลยดีกว่าเราจะไปดูกลุ่มต่อไปว่ากลุ่มต่อไปจะเป็นตัวอะไรกันนะฮะนี่คือสะพรึงมากนะตัวใหญ่มากคือปกติเห็นแต่ในทีวีไงดูในสารคดีก็เจอแต่ ไอ้พวกเนี้ย แต่ไม่คิดว่าตัวจริงจะตัวใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะเนี่ย เลยก็ไม่คิดด้วยว่ามันจะเชื่องนะฮะ ไปไปดูตัวอื่นกัน ซึ่งหลังจากกิจกรรมไปหาน้องแมวเปอร์เซียจำนวนมหาศาลเมื่อกี้แล้วต่อไปเราจะมาทำการเก็บไข่กันนะฮะซึ่งไข่ที่เก็บก็คือไข่ไก่โอเคครับตอนนี้เข้ามาในเล้าไก่แล้วมาทำกิจกรรมเก็บไข่กันนะฮะ
อันนี้เก็บได้ถึงสามฟองนะคะ
เก็บได้โอ้
เป็นฉลอมอะค่ะ
<laughs> เก็บได้สามฟองแล้วถ้าสมมติว่าเก็บแล้ว เก็บแล้วจะไปทำอะไรต่อหรือว่าเอากลับบ้านเหรอ
ค่ะลูกค้าก็เก็บไปที่บ้านได้เลย
เรามาเดินหาไข่ไก่กัน ซึ่งก็จะมีไก่เดินตามเต็มเลยนะมันจิกเท้ากันนะฮะ จิกเก่งมาก อ๋อสามฟอง
เพราะว่าให้เต็มฉลอมอะค่ะ
ให้เต็มฉลอมเลยเนาะ ที่สอง
เดี๋ยวพอมันหย่อนไปปุ๊บโป๊ะ
มันจะแตกไหมอ่ะ อีไม่แตก แผ่นที่สองอันนี้ละกันดูไม่เปิด ไข่ไก่ ชึบ สามฟองแล้วครับก็คือมัดได้เลยเหรอ
เดี๋ยวเขามาให้
นี่ค่ะ
ครับ นี่แล้วเราก็ได้ไข่มาทั้งหมดสามฟองนำกลับไปบ้านกัน มันจะฟักออกมาเป็นตัวไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ที่ออกไข่ค่ะเพราะเขาจะ
ไข่กินใช่ไหมไม่ใช่ไก่
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาบอกเป็นไข่แบบเอาไว้กินอย่างเดียวไข่มันจะไม่ฟักเป็นตัวนะฮะ ซึ่งกิจการเก็บไข่ไก่มันก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมในแพ็กเกจ
สามร้อยเก้าสิบ
อืมสามร้อยเก้าสิบบาท ซึ่งก็เดี๋ยวจะเหลือกิจกรรมนึงก็คือให้นมแพะ ใช่ไหมฮะ
แกะ
ให้นมแกะใช่ให้นมแกะ <laughs> ผิด น่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วแหละก็คือกิจกรรมให้นมแกะกันนะฮะ
มา
แต่เราจะไปให้นมแกะกันซึ่งตอนนี้แกะทั้งหลายก็เรียกแม่แม่อยู่
มันแพะไม่ใช่เหรอ
แกะอันนี้แกะ
เอาแกเหรอ ขอทักทายลูกหน่อยสิลูกเรียกแล้วนะ
แม่ ตอนนี้กลายเป็นว่าตัวเล็กไม่ยอมกินนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวคงต้องให้นมเป็นตัวใหญ่แทน เดี๋ยวเรามาให้นม แกะกันเลยนะฮะ มาดูว่าตัวไหนจะกิน
เฮ้ย อร่อยไหมลูก
โอ้ไปเลยไปเลย ไปเลย โอ้ยตายแล้วโอ้ย โอ้ยทำไมมันอ้าว โอ้ย ทำไมทำไมรุนแรงยังอ่ะ อ่ะ แล้วตัวใหญ่ก็กินนมได้นี่ ไม่ใช่มือ <laughs> ไม่ใช่มือ
เฮ้ยกุญแจกินไม่ได้
<laughs> ให้กินนมไม่กินกินกุญแจ และในที่สุดนะฮะเราก็ได้ ให้นมแกะจนหมดจนได้นี่หมดแล้ว <laughs> กว่าจะให้หมดก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าน้องเขาไม่ค่อยกินนมกันแล้วน้องเขาโตแล้วไงเขาก็ต้อง มีวิวัฒนาการในการกินผักบ้างอะไรอย่างนี้ ก็มีบางตัวที่แบบยังติดนมกินนมได้ก็ให้เขากิน เขาก็จะเดินมาหาเราเองแหละเราไม่ต้องพยายามอะไรขนาดนั้นหรอกซึ่งตอนนี้ท่านผู้ช่วยก็เอาหญ้ามาล่อชูเต็มไปหมดเลยตอนนี้แกะเต็มไปหมดเลยนะฮะก็คงให้เพื่อน ให้นมแกะไปก่อน เนาะแล้วเราค่อยมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีนะฮะเพราะตอนนี้ก็น่าจะหมดโปรแกรมแล้วใช่ไหมฮะ อืมตอนนี้ก็หมดโปรแกรมแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรกันต่อดี โอ้ยทำไมเหมือนเยอะชักเยอะ <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเอาคืนขวดนมให้
อ้าว
นี่นะคะ
มา
ป้อนนมหนูไม่กิน
เปลี่ยนมาเป้าหมายแล้วอันนี้คือทุกตัวกินได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ้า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 มันคือความโกลาหล โอ้
ให้นมกินไม่กิน
อันนี้เขาก็จะกินแค่ใบนะคะ ถ้ามีก้านเหลือกเขาก็จะไม่ค่อยกิน ถ้าจะว่าอ่อนๆ
ตอนนี้มันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วอะ ถือให้หน่อยเลย โอ้ my god อุ้ยตกใจ เฮ้ยอย่าอย่างนี้ดิน่ากลัว ให้น้ำมนต์เขาหน่อย อุ้ยสุดยอด เหนื่อยจัง อ้ายไม่ได้ขนาดนั้นเหรอ มันเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันนี้คือต้องปล่อยให้มันไปเลยหรือว่า ปล่อยให้มันไปเลยได้ใช่ไหมฮะ ผมก็นึกว่าต้องดึงให้มันกินแต่ใบงั้นเอาไปเลยให้ อุ้ยเหยียบเท้า อุ้ย อุ้ยหนู อุ้ย โอ้ย ขอลาออก <laughs> ขอลาออก ไม่เอาแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว อู้ อู้ น่ากลัวมาก โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน ชื่อว่าโคโรฟิลนะฮะ เป็นร้านระหว่างทางที่เราจะกลับกรุงเทพกัน เอ่อ หลังจากที่เราไปเที่ยว Alpaca Hill มาแล้วนะฮะ ก็ไปดูน้องอัลปาก้านะฮะ เต็มเลยประมาณ เก้า ตัว เขาบอกว่า เก้า ตัว มันเป็นที่ที่ผ่อนคลายอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันราคาไม่แพงอ่ะ สามร้อยเก้าสิบ คือแบบว่าได้ดูสัตว์ทุกชนิด แล้วก็ได้ให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ย อัลปาก้าก็ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะ แล้วคือมันได้เพลิดเพลินกับสัตว์ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย อืม
จะเก็บไข่
อยากกิน คือที่สำคัญอ่ะ สามร้อยเก้าสิบ อ่ะ สามารถเก็บไข่ไก่ได้ แล้วก็ให้นมแกะได้ด้วย ซึ่งจะต่างจาก สองร้อยเก้าสิบ ตรงนี้เลย ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะ ก็ลองไปเที่ยวได้นะที่ Alpaca Hill นะฮะ อยู่ที่ราชบุรีนี้เองนะ มันอาจจะลึกหน่อยแต่ผมคิดว่าถ้าเข้าไปถึงอ่ะ ผมว่าทุกคนคุ้มแน่ๆ ด้วยความที่อะไรหลากหลายกิจกรรมต่างๆมากมาย มันไม่ได้มีแค่ให้อาหารสัตว์ดูสัตว์อย่างเดียวนะ มันมี เอ ที วี มีกิจกรรม Adventure ให้ทำ แต่ว่าผมเลือกที่จะดูสัตว์อย่างเดียว เพราะผมไม่ค่อยถนัดกับเรื่อง Adventure เท่าไหร่ <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ฝาก support ต่อไปด้วยละกันนะ ใครที่ดูอยู่ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ แล้วดูว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนกัน ไป